เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาจัดแสงด้วยไฟทูบแท่งถ่ายสินค้าง่ายๆที่บ้านครับได้แสงสวยภาพคมเหมือนมือโปรแน่นอนครับและรูปภาพทั้งหมดนี้มาจากไฟทูบแท่งนะครับ สวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับเราจะมาถ่ายภาพ product กันนะครับถ่ายภาพสินค้าที่บ้านแบบง่ายๆเลยครับมือใหม่ก็สามารถทำได้นะได้แสงที่สวยภาพที่คมเหมือนระดับมือโปรเลยนะครับก็ไฟที่เราจะนำมาใช้จัดแสงกันในวันนี้เป็นไฟที่ประหยัดพื้นที่มากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นไฟที่สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้แบบง่ายๆนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำอุปกรณ์ก่อนก็คือตัวกล้องที่เราจะนำมาใช้เป็นตัวกล้อง Sony เอ เจ็ด ซี นะครับติดเลนส์ซูมได้นะครับเพราะว่าในการถ่าย product เนี่ยบางทีเราอาจจะอยากได้หลากหลายอารมณ์ของมุมภาพนะครับก็สามารถที่จะซูมเข้าซูมออกได้ก็เลยเลือกใช้เป็นเลนส์ซูม ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบ ของ Sony นะครับแล้วก็ไฟที่เราจะนำมาจัดแสงกันในวันนี้ครับ อยู่ในกระบอกนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้แน่นอนเลยเป็นไฟแบบทูบแท่งนะครับซึ่งชุดนี้เป็นชุดแบบ โฟร์ คิท หรือว่าไฟสี่แท่งนั่นเองนะครับเป็นของ PowerTube ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ของทาง Nanlite ครับอ่าชุดนี้หมื่นต้นๆนะครับสามารถที่จะหาซื้อมาได้แล้วนะนี่ข้างในเนี้ยมันก็จะมีไฟทั้งหมดแบบนี้สี่แท่งอยู่ในนี้เลยเวลาเราเอ่อหิ้วไปถ่าย product ที่อื่นหรือว่าไปถ่ายคอนเทนต์อื่นๆนะครับเราก็นี่หิ้วแค่กระบอกนี้นะครับไฟทูบแท่งเนี่ยมันใช้ถ่าย product ได้จริงเหรอเดี๋ยวนี้นะครับผมจะแสดงให้ดูว่ามันสามารถที่จะถ่ายได้นะครับแล้วก็ทางด้านหลังของเราตรงนี้นะครับจะเป็นชุด prop เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูใกล้ๆนะครับว่า prop ที่เราถ่ายเนี่ยเราใช้อะไรแล้วก็จัดตรงไหนบ้างนะครับและนี่ก็คือ setup ที่เรานำมาถ่ายนะครับนำมาจัดเป็น prop ซึ่งวันนี้เราจะถ่ายเป็นพวก skincare เครื่องสำอางต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นของชิ้นเล็กๆแต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้ไฟดวงใหญ่ๆเราจะใช้ไฟทูบแท่งนะครับแล้วก็ prop ในการตั้งเนี่ยตรงนี้สามารถหาซื้อได้ใน Shopee นะครับเป็นแผ่นเนี่ยเหมือนแผ่นยิปซัมนะครับเล็กๆเหมือนแผ่นฝ้านะซึ่งอันนี้ตอนแรกมันมาเป็นสีขาวผมอยากได้แนวดุดันนะครับก็เลยเป็นพ่นเป็นสีดำไปเลยอ่าทั้งสองแผ่นนะครับผมจะนำตัวแผ่น prop ตรงนี้ มาวางไว้ทั้งสองฝั่งตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ตัว product ของเราเนี่ยเด่นอยู่ตรงกลางนะครับโดยที่มีกำแพงทั้งสองฝั่งแล้วไฟเนี่ยจะมาจากทางด้านหลังอ่ะเพื่อนๆอาจจะยังมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนจัดแสงกันอีกทีหนึ่งนะครับปุ๊บเสร็จแล้วข้างหลังตรงนี้นะครับ มันยังเป็นโล่งๆเป็นแบบนี้อยู่นะครับถ้าเกิดใครมีเลนส์แบบละลายหลังก็สามารถถ่ายได้เลยแต่ผมอยากได้ฉากดำแบบดุไปเลยนะครับผมก็เลยต้องมีตัวนี้เข้ามาช่วยเป็นผ้าดำนะครับซึ่งผ้าดำของเราในวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยครับเสื้ออ่าเพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับถ้าเกิดมองเป็นมุมกว้างเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าผมเนี่ยเอาเสื้อนะครับมาแขวนกับขา C stand นะครับตรงนี้ เพื่อทำให้ฉากข้างหลังเนี่ยเป็นฉากสีดำๆอ่าแบบนี้ให้ได้ภาพแนวโทนที่เพื่อนๆดูไปตอนต้นคลิปเลยเป็นแนวดุดันนะครับแค่นี้ในการจัด prop นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วมีกำแพงสองฝั่งซ้ายขวาตัว product อยู่ตรงกลางแล้วก็ผ้าสีดำนะครับปิดด้านหลังตรงนี้นะครับทำให้มันสีดำทั้งฉากเลยหรือว่าใครอยากได้แสงที่เป็นหลังละลายสวยๆก็ยกผ้านี้แล้วก็ถ่ายทะลุตรงนี้ไปได้เลยผมจะตั้งไว้ทางด้านหลังซ้ายขวานะครับแบบนี้ผมจะตั้งไว้ตรงนี้ผมเปิดเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อเข้ากับตัวแอปพลิเคชันนะครับอันนี้คือตำแหน่งที่เราวางไว้สองตำแหน่งนะครับแล้วก็ ตำแหน่งที่สามจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้ทั้งหมด สี่ดวงหรอกครับไฟ power tube แท่งเนี่ยเราใช้แค่สามดวงหลักๆเท่านั้นเองนะครับแล้วอีกดวงหนึ่งเนี่ยผมจะมาตั้งไว้ข้างบน พ็อปกำแพงตรงนี้นะครับเพื่อให้ได้แสงที่ทางด้านหน้าด้วยแล้วก็ทางด้านหลังด้วยนะครับฉายมาแค่นี้นะครับในการวางตำแหน่งตัวไฟเดี๋ยวเรามาเปิดไฟดูว่าแสงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับเมื่อเราได้ตำแหน่งทั้งหมดเรียบร้อยนะครับไฟเราก็เปิดไว้แล้วแต่ว่าเรา drop แสงลงนะครับเราก็เข้ามาที่ตัวแอปพลิเคชันของทาง Nanlite ได้เลย ตอนนี้นะครับเราเชื่อมต่อกับตัวไฟเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราจะปิดไฟหลักก่อน ไฟนี้เราไม่ได้ใช้เราจะใช้แค่ไฟตัว tube แท่งเท่านั้นนะครับเป็นตัวจัดแสงนะถ้าเกิดเรามองดีๆนะครับตอนนี้ไฟที่อยู่ทางฉากหลังเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับตัว product เลยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะครับคือมุมภาพเนี่ยคือมืดไปหมดเลยอ่ะแล้วคราวนี้ไฟที่เราจัดไว้ก็คือหนึ่ง สอง สามตำแหน่งนะครับ back สองแล้วก็ top หนึ่งนะครับแบบนี้มาเปิดไฟทีละดวงเลยครับ อันนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปเซตทีละดวงได้เลยอันนี้ผมจะเอาแสงสีส้มก่อนนะครับแสงสีส้มก่อน เราจะเซตกันไปทีละดวงเลยเป็น สองพันเจ็ดร้อย เคลวินคือหรือว่าแสงส้มเลยนะครับแบบนี้ ดวงที่สามคือไฟที่อยู่มุม top ตรงนี้นะครับ เราก็จะเปิด ปึ้งแบบนี้ครับแล้วก็ส่องให้แสงเนี่ยมันลงไปทางด้านล่างนะครับแบบนี้แล้วก็ปรับเปลี่ยนค่าเคลวิน เป็นสีส้มเพราะว่าผมต้องการความพรีเมียมให้มันออกเป็นแนวสีส้มแบบนี้นะครับคราวนี้แสงที่เราจัดด้วยไฟ PowerTube ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ เรียบร้อยแล้วครับซ้ายขวาอย่างละดวงนะครับแล้วก็ top หนึ่งดวงภาพที่เห็นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ถ่ายกันทีละ ตัว product เลยนะเริ่มจากตัวแรกก็คือตรงนี้ ผมเอาตัว product เนี่ยไว้ตรงกลาง เมื่อเราได้แสงทั้งหมดแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูที่เฟรมภาพเห็นไหมว่า เมื่อเราใช้เลนส์ซูมเนี่ย เราจะใช้มุมภาพขนาดไหนก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นของชิ้นเล็กเป็น product ชิ้นเล็กนะครับ เราก็ซูมเข้าไปนี่ ภาพอาจจะไม่คมเท่าเลนส์ fix นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะไปแต่งเพิ่มเติมได้นะครับทำให้ภาพมันคมขึ้นนะ ตัวนี้เลนส์ตัวนี้นะครับ เมื่อเราซูมมาที่ระยะ หนึ่งร้อย อันนี้เป็นระยะ หนึ่งร้อย นะครับ F มันต่ำสุดได้แค่ หกจุดสาม อ่ะ อันนี้ก็คือค่าที่เราจะใช้ แล้วก็ ไอ เอส โอ นะครับ ไอ เอส โอ เนี่ยผมจะปรับ สองร้อย แสงสวยเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยากได้ภาพคมชัดด้วย ถ้าเกิด F เยอะขนาดนี้แล้วก็ speed shutter ต่ำขนาดนี้นะครับ ให้ทำการหาขาตั้งกล้องมาด้วยนะครับ มาใช้ด้วยจะดีที่สุด การถ่าย product เนี่ยใช้ขาตั้งกล้องจะดีที่สุด จะได้ภาพที่คมมากๆเลย มาเรามาดูเซตภาพที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง เราตั้งเวลาถ่ายไว้ด้วย ผมตั้งไว้สองวินาทีนะครับ เพราะว่าเวลากดแล้วถ้าเกิดถ่ายเลยเนี่ย ภาพมันอาจจะสั่นได้ ผมเลือกเป็นการตั้งเวลาสองวินาทีกดปุ๊บ นับเวลาถอยหลังแล้วเขาก็จะถ่ายแบบนี้นะครับ เราถ่ายเป็นจากมุมบน ย้อนลงไปแบบนี้นะครับ เป็นมุมสูงกดลงไปแบบนี้ แล้วคราวนี้เราจะมาลองถ่ายเป็นแบบมุมระนาบนะครับ ระนาบเดียวกับตัว product ถ่ายเข้าไปให้เหมือนกับตัว product เนี่ยมันโผล่ออกมาจากช่องประตูนะครับ มีขาตั้งกล้องก็สบายหน่อย ก็คือสามารถที่จะตั้งปรับค่าต่างๆได้ง่ายนะครับ นี่เรามาดูแสงสีส้มกันก่อน หนึ่ง สอง ปุ๊บ ผมถ่าย ปึ้ง เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนแสงข้างหลังเป็นสีอื่นกันดูบ้างนะครับ เปลี่ยนลองเปลี่ยนเป็นแบบสีขาวซิ เพราะว่าไฟทูบแท่งตรงนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนค่าเควินได้ด้วย แล้วก็เป็นไฟ อาร์ จี บี ได้ด้วยนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นแบบสีขาวดู เจ็ดพันห้าร้อย เควินนะครับ ควบคุมผ่านตัวสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวจบเลยนะครับ อันนี้ อ่ะ มา ลองถ่าย อันนี้ผมเปลี่ยนแสงแล้วเป็นแสงสีขาว หนึ่ง สอง ภาพที่ได้นะครับ ค่อนข้างคมแล้วก็แสงสวย เพราะว่าไฟทูบแท่งตรงนี้ให้แสงที่ค่อนข้างแม่นยำเที่ยงตรงนะครับ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ในการจัดไฟด้วย แล้วก็มีขาตั้งกล้องนะครับ มีพอมีขาตั้งกล้องมันจะช่วยทำให้ภาพของเราเนี่ยคมขึ้นมากกว่าเราใช้ handheld บางทีเนี่ยแสงไม่พอนะครับ มันจะทำให้ภาพสั่นไหวได้นิดๆ บางทีเนี่ยบางทีเราถ่ายไปเราลืมเช็คเราลืมดูนะครับ เวลาส่งงานเฮ้ยขอบตัว product เนี่ยมันสั่นนะ มันไม่คมนะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดในการถ่าย product ก็คือนี่เลยครับ ขาตั้งกล้องดีที่สุด ตัวหนังสือทุกอย่างคมขอบคมนะครับ แสงตามขอบต่างๆ โอเคมาก ไม่มี reflect ไม่มีแสงสะท้อน ที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเข้ามาอยู่ในภาพเลยนะครับ คือภาพที่ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ แค่นี้เองไฟ tube แท่งของเราก็สามารถที่จะถ่าย product ได้แล้ว จะถ่ายเป็นแนวนอน หรือว่าแนวตั้งได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้เป็นไฟโหมด RGB ดูนะครับ เริ่มจากเปลี่ยนซ้ายขวาก่อนเลยนะครับ เปลี่ยนโหมดเป็นไฟแบบ RGB นะครับ เอช เอส ไอ โหมดนั่นเองนะ ปุ๊บ แบบนี้ จะได้เรื่องของสีแดงเพิ่มเติมขึ้นมา อันนี้ ลองเปลี่ยนเป็นโหมด เอช เอส ไอ โหมด ปุ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟด้านหน้าเนี่ย เราจะยังไม่เปลี่ยน เราจะใช้เป็นไฟแสงสีขาวเหมือนเดิม เราจะไม่ใช้ไฟแสงสีส้มแล้วนะ เพราะว่าไฟด้านหลังเนี่ยเป็นไฟแบบ RGB แล้วนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ เราจะมาลองถ่ายเป็นแบบสีแดงกันดู แสงแบบนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยน product เป็น product สีดำนะครับ product พวกสีดำเนี่ย มันจะขึ้นขอบมากเลยนะ เดี๋ยวผมเช็ด product แป๊บนึง เนี่ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น product สีดำนะ มันจะขึ้นขอบมาก สะท้อนขอบมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็ด เช็ดอีกนิดนึง ปึ๊บ อ่า เห็นไหมว่ามันจะขึ้นขอบมาก ขอบเนี่ยจะมี rim light เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะ แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปลี่ยนสีเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน อ่า แบบนี้ก็จะได้โทนสองสีนะครับ น้ำเงินแดงนะครับ อ่า แบบนี้ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นน้ำเงินทั้งคู่เลยก็ได้ เราก็สามารถที่จะทำได้ อ่า คือตอนนี้ผมไม่ต้องเดินกลับไปกลับมาให้มันเมื่อยเลยนะครับ คือเราควบคุมทุกอย่างผ่านตัวสมาร์ทโฟนของเราได้เลย แค่นี้เราก็จะได้ product นะครับ ปรับเปลี่ยนอารมณ์ mood and tone ของตัว product เมื่อกี้นะครับ จากเป็นแบบดูแพง ดูสีทอง ดูหรู ดูหรานะครับ อันนี้พอเปลี่ยนเป็นแบบโทนสีดำ เราอยากได้ความดุดันเพิ่มเติมมากขึ้น เราก็เปลี่ยนไฟทางด้านหลังเนี่ยให้มันเป็นสีน้ำเงินซะ เราก็จะได้ความดุดันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ มี rim light ที่เป็นสีน้ำเงินเพิ่มเติมนะครับ คราวนี้นะครับ เราจะลองถ่ายภาพนิ่งกันดูว่าภาพที่ได้จะเป็นยังไง อันนี้ก็คือภาพที่ได้แจ่มมากครับ แล้วคราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยน product อีกชิ้นหนึ่งนี่ เอาสีดำออก แล้วมาดูตัว product ชิ้นเล็กๆ จิ๋วๆ แบบนี้กันบ้างนะครับ แบบนี้ ผมวางไว้เลยปั๊บ แบบนี้ อ่า พอเป็นเลนส์ซูมเนี่ย เราก็สามารถที่จะซูมเข้าไปหาตัว product ได้ แบบนี้เลย โอเค นี่ เราสามารถซูมเข้าไปหาตัว product ได้ ตอนนี้นะครับ product ของเราเปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนเป็นแบบแนวสีใสๆแบบนี้ เราจะลองเปลี่ยนไฟข้างหลังนะครับ ให้เป็นสีชมพูตามสีน้ำของตัว product ของเรานี่ เพิ่มออร่าให้กับตัว product นิดนึง นี่นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นสี สีเดียวกับตัว product เลย สีเดียวกับตัวน้ำของ product นะครับ แบบนี้ ได้แล้วแค่นี้เอง คือพอมีไฟ tube เราสามารถปรับเปลี่ยน mood and tone ได้ทันทีเลย หนึ่ง สอง อันนี้คือรูปภาพที่ได้ทั้งหมดครับ และนี่นะครับก็คือรูปภาพทั้งหมดที่เราได้ถ่ายมานะครับ ด้วยไฟของทาง Nanlite PavoTube ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ชุด โฟร์ Kit นะครับ เห็นไหมไฟทูบแท่งก็ให้แสงที่ค่อนข้างดีนะครับ เวลาเรามีพื้นที่ในการถ่ายภาพ product นิดเดียวบนโต๊ะอะไรอย่างนี้ ไฟ tube ชุดนี้นะครับ สามารถที่จะช่วยเพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วแสงที่เขาให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างโอเค เรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันสามารถที่จะควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชันได้นะครับทำให้เราสามารถจัดแสงทำงานคนเดียวได้เลยสำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะมีเทคนิคในการถ่าย product แบบไหนมาให้ได้รับชมกันอีกติดตามชมส่วนนี้หมดเวลาผมแล้ว สวัสดีครับ